ละครสั้นเรื่อง โมเดลไม่อยากเล่นน้ำสงกรานต์ไปรับชมกันเลย เย้ วันนี้แมวลาป่วย เพียงเก่งหลีหวายจึงจำเหมือนเจสโจว่า โอ้ยเพลงอะไรเนี่ย โอ้ยได้ยินตั้งแต่เช้าเลย โอ้ย อะไรอ่ะ เล่นสงกรานต์กันเหรอ โอ้ยวันนี้วันอะไรเนี่ย คิดก่อน จำไม่ได้เดี๋ยวดูปฏิทินได้เนี่ย ไหน โอ้ย เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เฮ้ย วันนี้วันที่13งั้นเหรอ เฮ้ย วันนี้แปลว่าเป็นวันสงกรานต์นะสิ แต่วันนี้ฉันไม่อยากเล่นนะกลัวเปียก เฮ้ย ไม่เล่นหรอก ขี้เกียจ ลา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  เฮ้ยหิวจังเลย แต่ก็อยากเล่นอยู่นะ แต่ กลัวเปียก ไหนดูซิวิไฟสวย ทำอะไร พี่ก็มากับเขาได้เหรอ ใช่ What's up What's up โอ้จิตัน สวัสดีครับวันนี้ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะงาน แต่ฉันไม่อยากเล่น นี่เดี๋ยวโมเดลเดี๋ยวพี่สาดเลยนะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอาอ่ะหนูไม่ชอบ หนูไม่อยากเปียกอ่ะพี่ โอ้ย ทำไงดีล่ะ เฮ้ยเปลี่ยนชุดอย่างเดียวก็พอ เอาชุดอะไรดีอะทุกคน วันนี้ไม่เล่นสงกรานต์ถ้างั้นเอาชุดร้อนๆเลยก็ได้ ชุดไหนก็ได้ แต่มันก็ร้อนอะ so hot so hot so hot เฮ้ย ไปเอาพัดดีกว่า โอ้ยร้อนจังเลยเนี่ย เฮ้ย อากาศประเทศไทย ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดมั้ง โอ้ย มันร้อนร้อนร้อน ร้อน อุตส่าห์พัดนะเนี่ยเหงื่อยังตกอีกอะ โอ้ยอยากเล่นก็อยากเล่นแต่กลัวเปียกอะ โหน่าสนุกจังเลย ลำโพงแบบ บึกมากเลย เฮ้ย โอ้ยแดดจัดมากอะช่วงนี้ ทุกคนดูสิคะ แดดแบบ ฮอต โมเดลไม่มาเล่นด้วยกันหรอ ไม่ค่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ยดูสิพี่เขายังชวนเลย แต่เรากลัวเปียกอะสิจะทำยังไงได้ เฮ้ย ถ้างั้นขับไปซื้ออะไรเย็นๆกินหน่อยละกันนะ พวกไอติมอะ หาอะไรกินดีกว่านะ โอ้ย มันช่างเย็นซะเหลือเกิน แอร์ฉ่ำๆแบบเนี้ยคือฝันของฉัน เอาอะไรดีจ๊ะน้องไม่ใช่มาตากแอร์นะ พี่ก็ร้อนเหมือนกันพี่ทั้งใส่แขนยาวเนี่ย หนูไม่ร้อนกว่าไหมหนูใส่แขนยาวขายาวของพี่ยังดีใส่กระโปรงสั้น เอ้ย แต่พี่ใส่ทั้งวันนะ หนูก็ต้องใส่ทั้งวันเหมือนกันล่ะค่ะ เจ๊ ถ้างั้นเอาอะไรจ๊ะ เอาไอติมค่ะไอติมวันนี้หมดนะคนซื้อเยอะมาก อ้าวหมด แต่ยังเหลือนะประมาณหลายกระป๋องอยู่จ้ะ งั้นเอาน้ำก็ได้ค่ะเอาน้ำโค้กก็ได้ โอเคได้จ้ะ เอาหนูไม่มีตังค์ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เพิ่งไปหยิบเงินจากกระเป๋าตังค์มาเอาโค้กค่ะ จ้าขอบคุณนะจ๊ะ เฮ้ยไม่ไหวละเปิดกินเลยละกัน อุ้ยทำไมมันหมดเร็วกว่านี้เนี่ย เอาโค้กเยอะๆเลยค่ะเอาโค้กเยอะๆๆๆๆๆๆเลยค่ะหนูชอบกินโค้กเอามาเอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด เฮ้ยเอาโค้กอีกค่ะ เฮ้ยจะได้เย็นๆไปเลยวันนี้ เต็มกระเป๋า เย็นเย็นเย็น โอ้ยแต่มันยังเย็นไม่ทั่วร่างกายอะสิต้องเทน้ำโค้กไหมเนี่ย กินราเมงซุปราเมงก็ร้อนโอ้ยไม่เอาอ่ะ ไปกินบิงซูไหมอ่ะไปสิไปกันเถอะ หาอะไรดับร้อน อยากเล่นน้ำก็นะแต่ ทำไงได้อ่ะกลัวเปียกอะสิ เปียกแล้วเดี๋ยวไม่สวยนะ เฮ้ยฉันไม่รู้เลยว่าฉันน่ะต้องการจะเปียกหรือไม่เปียกแต่ฉันไม่เปียกดีกว่านะเพราะว่า มันไม่สวยไง มีร้านน้ำแข็งใสไหมเนี่ยนี่ไงน้ำแข็งใสร้านแรกเลยงั้นเอาเป็นน้ำแข็งใสรสสตรอเบอรี่ค่ะได้จ้ะ วิผิดกินโค้กเฉย เอาสตรอเบอรี่ หวานฉ่ำจังเลยอร่อยอร่อย เอาอะไรต่อดีนะ อันนี้ร้อนไม่กิน เอาใส่ไหม ใส่ไหมก็น่าจะร้อนมั้ง ไม่รู้สิ น่าจะไม่ร้อนหรอกแต่ฉันไม่กิน นี่ต้องใช้พัดเหมือนที่ฉันถือเลยฉันก็ไม่กิน อันนี้ควันออกมาฉันก็รู้แล้วว่าร้อน อันนี้ก็ควัน อันนี้ก็ควัน เฮ้ย ลูกโป่ง ฉันจะลองซื้อดูนะ ฉันจะเอาเป็นซื้อลูกโป่งอะไรดีล่ะ ทุกคนช่วยเลือกหน่อยได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะวันนี้เอาเป็นรูปทานตะวันไปก่อนละกันนะ เฮ้ย วันนี้ เบื่อเบื่อไหนๆก็ร้อนไหนๆก็แบบเหงื่อออกเต็มตัวขนาดเนี้ยไปเล่นน้ำเลยดีกว่า เบื่อแล้ว เบื่อกับการทนร้อนละไปเล่นละ โอ้ยร้อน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  ร้อนจังเลย เขายังเล่นกันโอ้ยเขายังเล่นกันอยู่ ถ้างั้นไปเล่นด้วยเลยดีกว่าไปขอเขาเล่นด้วยเลย หนูขอเล่นด้วยได้ไหมคะ ได้จะไปเปลี่ยนชุดแบบที่แบบโดนน้ำนะ ค่ะ เย้ ได้เล่นน้ำแล้ว จะได้ตัวเย็นๆสักที จะได้ไม่ร้อนแบบนี้ เอาวันนี้ละกันนะ เปลี่ยนสีด้วย เรียบร้อยไปหาพี่เขาเลยดีกว่า พี่คะ หนูมาแล้วค่ะ โอเคจะเต้นได้เลยนะ เจอใครก็อย่าลืมสาดด้วยอย่าลืม ถ้าร้อนก็สุ่มไปกับเหมือนพี่เขาเลยนะ หนูขอจุ่มด้วย ได้สิน้องแต่ระวังหนาวนะ พี่ออกให้เดี๋ยวพี่ออกให้เฮ้ยหนาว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 เมื่อกี้ร้อนตอนนี้หนาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยทำไมน้ำมันเย็นขนาดนี้เนี่ย เต้นได้นะน้อง อ่ะพี่ให้น้องเป็นตัวเอกเลยเต้นเรียกผู้คนเริ่มซูเปอร์เชโยโยซุปเปอร์เชงโอโอซุปเปอร์เชงซุปเปอร์น้อยซุปเปอร์เชงซุปเปอร์น้อยอ่ะอุ๊ยหล่นเลยซุปเปอร์เชงซุปเปอร์น้อยซุปเปอร์เชงอร่อยกว่าซุปเปอร์น้อยไม่ซีดีโอ้ no อาซุปเปอร์เชงซุปเปอร์เชงโอ้โอ้ซุปเปอร์เชงอร่อยกว่ายะยะเพลงอะไรของโมเดลเนี่ยซุปเปอร์เชงอะไรตั้งแต่ปีที่แล้วนะซุปเปอร์เชงอะเฮ้ยถ้างั้นฉันลงด้วยดีกว่ากล้วยกินข้าวกล้วยกินข้าวเวอร์โซลานวัดโฟลานวัดโฟเชาว่าโอ้ผมดูดีกว่าโมเดลอีกหลายเท่าอุ้ยเท่มากเท่มาก ผมนั้นสวยมากกว่าใครเพราะว่าผมนั้นเป็นเจ้าแม่สงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้ทุกคนได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ หรือได้ไปต่างจังหวัดกับครอบครัว ได้ไปหาญาติได้ไปหาพี่น้อง ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ บอกว่าอยู่กับ 1 กด 1 ถ้าทุกคนอยู่กับ ถ้าคุณกลับบ้านไปหาปู่ย่า 2 คุณไม่ได้ไปไหน นอนเล่น 3 คุณไปเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆ ใครสามารถตอบได้และสามารถเม้นต์มาได้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า